มือใหม่ปลูกผัก รู้ทัน 5 โรคพืชยอดฮิต อย่ามองข้ามอาการฟ้องของพืชที่แสดงให้เห็น โรคพืชที่พบบ่อยในมือใหม่ 1. ราน้ำค้าง อาการใบมีจุดเหลือง ราสีเทาใต้ใบ 2. ใบจุด อาการใบมีจุดสีน้ำตาล ถึงดำ มีวงเหลืองรอบจุด 3. ราสนิมขาว อาการใบมีตุ่มนูนขาว ใบเหลือง 4. เน่าคอดิน อาการโคนต้นเน่า ฉ่ำน้ำ 5. โรคเหี่ยว อาการ ใบเหี่ยว เหลือง ใบตก ต้นเหตุส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อราและความชื้นสะสม วิธีรับมืออย่างง่ายๆ เลือกใช้เมล็ดพันธุ์หรือต้นพันธุ์ที่ไม่มีโรค กำจัดวัชพืชและใบเน่าออกจากแปลง ปรับความชื้นให้เหมาะสมอย่าให้แฉะ ใช้ไตรโคเดอร์มาสม่ำเสมอ ช่วยควบคุมโรคพืชที่เกิดจากรา อย่ารอให้ต้นตายแล้วค่อยดูแล แค่สังเกตอาการเป็นก็ช่วยให้พืชแข็งแรงและได้ผลผลิตเต็มที่ อยากได้หรืออยากรู้เรื่องไตรโคเดอร์มาเพิ่ม ฝากคำถาม ข้อสงสัยไว้ใต้คลิป หรือสแกน QR Code ในภาพได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม